Horoplus by ครูดาว สวัสดีชาวลัคนาราศีมีนทุกท่านนะคะ หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สามารถดูได้นะคะ การแบ่งวันที่แบ่งตามแบบตะวันตกนะคะ และการพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์โดยทั่วไป เหมาะสำหรับคนที่มีคนรักแล้ว มีคนคบหาแล้ว แต่งงานเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ มาดู สถานการณ์ความรักของชาวลัคนาราศีมีนในช่วง วันที่ หนึ่งถึงสิบห้า ตุลาคมนี้จะเป็นเช่นไรนะคะ ชาวมีน ชาวมีนนะคะ ในบางคู่ มีโอกาสที่จะมีน้องได้นะคะ ในบางคู่นะ ที่จะมีโอกาสมีน้องได้นะคะ อืม บางคู่ บางคู่นะคะ มีความรู้สึกในความสัมพันธ์นี้นะว่า มันมีความสับสน อืม คือมันเหมือนมีอะไรที่ครูสัมผัสได้ตอนแรกครูแบบนั่งจ้องอยู่นะ หงายไพ่มา เอ๊ะ ทำไมอ่านแบบ เหมือนแบบปึ้งขึ้นมาแล้ว ทำไมฉันอ่านไม่ออก แต่ที่สุดแล้วครูว่า เป็นในเรื่องของการ ติดต่อสื่อสารกัน การใช้คำพูดกันอะ ครูว่า เนี่ย เป็นเรื่องของอารมณ์และการใช้คำพูดกันที่ มีเหตุที่จะทำให้ความรู้สึกอะ ในความสัมพันธ์นี้เนี่ย มันแบบ มันอยู่ในแบบช่วงเวลาที่แบบ ไม่เข้าใจกันและใช้คำพูดแบบ เหมือนประชดประชันกันหรือ เหมือนต้องการใช้คำพูดเอาชนะ กันน่ะ เออ เนี่ย แล้วก่อให้เกิดเป็นอารมณ์หงุดหงิดหรือเนี่ย อันเนี้ย เป็นในเรื่องของคนที่แบบคอยตั้งเงื่อนไขในความสัมพันธ์นี้อย่างเงี้ย อืม พอตั้งเงื่อนไขในความสัมพันธ์นี้แล้วมันก็แบบว่า เฮ้ย แบบทำให้รู้สึกว่า อีกฝ่ายหนึ่งอ่ะจะรู้สึกไม่โอเคอ่ะ ทำไมจะต้องมีเงื่อนไข ทำไมจะต้องแบบว่าพูดแบบนี้ ถามแบบนี้ ถามมาเหมือนแบบเขาเรียกว่าแกว่งเท้าหาเสี้ยนอ่ะ ถามมาเป็นคำถามที่สร้างปัญหา เออ คือเป็นคำถามที่มันไม่น่าที่ถาม หรือเป็นคำพูดที่มันไม่น่าพูดออกออกมานะคะ บางทีมันเป็นอารมณ์หงุดหงิดอะไรเช่นนี้นะคะ บางคนก็มีแบบเขาเรียกว่า เอ่อ เรียกได้ว่าไงดีอะเอาแต่ใจตัวเองอะเนี่ย Page of Swords เนี่ยเอาแต่ใจตัวเองดื้อดึง เออ แล้วก็พูดไม่คิดอ่ะ อืมเนี่ย พอพูดไม่คิดก็จะเอาให้ได้ดังใจตัวเองขึ้นมาอย่างเงี้ย ตั้งกฎตั้งเงื่อนไขขึ้นมาก็ทำให้เกิดเป็นอารมณ์และความสับสนในความรู้สึกว่าเอ้ยจะเอายังไงดีเนาะจะ คือแบบ เหมือนแบบผิดไม่ยอมรับผิด <laughs> อะไรเช่นเนี้ยชาวมีนเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า หรือไพ่กลับกันได้นะเออในความรู้สึกนั้นนะคะ แล้วพอมันเกิดความสับสนขึ้นมามันก็จะมอง มองคนอื่นอ่ะ เออเหมือนมีช้อยมีเหมือนมีตัวเลือกขึ้นมาในสถานการณ์ความรักเช่นนี้หรือบางคนก็แบบว่าแอบแอบมอง แอบมองคนอื่นอยู่นะจ๊ะ <laughs> นะคือเนี่ยทำตัวเจ้าชู้อ่ะเออ ทำตัวเหมือนแบบ ไม่มีแฟนทำตัวเหมือนแบบ <laughs> คือสามารถที่จะแบบ ไปหว่านเสน่ห์ใครต่อใครได้อยู่อะไรเช่นนี้อ่ะเอออยู่ในสถานการณ์ที่แบบ เอออยากจะมีแบบเบื่อเซ็งอยากไปไกลๆเนี่ยคือไพ่สรุปของตัว ของชาวลัคนาราศีมีนในช่วงนี้คืออยากเป็นอิสระรู้สึกแบบเบื่อเซ็งรู้สึกเหงา เหมือนคนรักของคุณเติมให้คุณไม่เต็มในในสภาวะอารมณ์ในช่วงนี้อ่ะเออมันเป็นความหงุดหงิดอะไรเงี้ยเอออยากจะออกไปท่องเที่ยวอยากจะไปนะอะไรอย่างงี้ไม่อยากอยู่ในสถานการณ์ห่อเหี่ยวเช่นนี้อะไรอย่างนี้นะคะอืม และบางคู่ที่มีปัญหากันก็บอกเลยว่ามันมีโอกาสที่จะเคลียร์กันได้นะคะอืมและบางคู่ก็อยากจะแบบเดินทางไกลไปท่องเที่ยวกันเนี่ยเนี่ยบางคนก็ไปไกลอยู่ถึงต่างประเทศหรือบางคู่ก็อยู่ไกลกันอยู่ต่างถิ่นต่างแดนกันนะคะอืมก็คือ เอ่ออาจจะเป็นอุปสรรคปัญหาในเรื่องของการติดต่อสื่อสารกันก็ได้นะคะที่อยู่ไกลกันนะคะแล้วก็ยังรักยังห่วงแหนความรักครั้งนี้ของคุณอยู่นะคะชาวลัคนาราศีมีนนะอืม คือยังมีความแบบเขาเรียกว่าหึงหวงกันอยู่อ่ะถึงแม้ว่าจะเลิกรากันไปแล้วหรือว่าอะไรก็ตามแต่นะคะในบางคู่นะ เออในบางคู่ทำไมครูพูดอย่างนี้เพราะว่าทางด้านฝ่ายไพ่ของคนรักของชาวลัคนาราศีมีนมันขึ้นอยู่นะคะก็จะบอกว่าเนี่ย เออชาวมีนก็ยังหึงหวงคนรักของคุณอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยถึงแม้ว่าจะเลิกลากันไปแล้วจากกันไปแล้วอยู่ห่างกันแล้วอะไรเงี้ยหรืออารมณ์หึงหวงนี่แหละค่ะจะเป็นอะไรที่บอกเกิดให้เป็นปัญหาได้นะคะ เป็นประเด็นขึ้นมาได้เพราะว่า ไม่รู้ล่ะเพราะว่าไพ่เจ้าชู้ปลื้มกลิ่นมันขึ้นมาไพ่หวานเสน่ห์ขึ้นมาไพ่ของตัวเลือกเยอะขึ้นมาแล้วไพ่เดอะฟูก็ใช่ย่อยนะเขาก็แบบว่าเป็นหนุ่มพเนจร ออกเดินทางใช่ปะ ก็คือ ยังแบบ ทำตัวเหมือนแบบ เหมือนแบบเขาเรียกชิลๆได้อยู่ทั้งๆที่มีคนรักอยู่อะไรอย่างนี้นะคะค่ะมาดูไพ่ทางด้านคนรักของชาวลัคนาราศีมีนบ้างนะคะว่า อ่ะ ชาวคนรักของมีนเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ อืม สำหรับบางคู่แล้วกัน เออ บางคู่เอาเอ่ยถึงคู่ที่มีประเด็นก่อนแล้วกัน บางคู่ที่เดินจากกันไปแล้วนะคะ เดินจากกันไปได้ เดินจากกันไปด้วยความจำใจว่างั้นก็อาจจะมีการติดต่อกันนะคะ เออ นะ ชาวมีนก็บางคู่ที่แบบไม่ได้อยู่ใกล้ใกล้กันห่างกันไปแล้วอะไรก็อาจจะมีการส่งข่าวถึงกัน อาจจะได้กลับมาพูดคุยกันนะคะ อืม เพราะว่ายังมีความรู้สึกว่า เอ่อ ยังรู้สึกผูกพันกันอยู่อ่ะ เออ ยังรู้สึกคิดถึงกันอยู่นะคะ ก็ต้องบอกว่า มันอาจจะเป็นอะไรที่ได้รับข่าวกันเฉยๆ หรือแบบกลับมาพูดคุยกันเฉยๆ ก็อาจยังแบบอยู่ในช่วงที่แบบว่ายังไม่ตกลงที่จะจะกลับมารีเทิร์น จะกลับมา เอ่อ ยังไงเดีย กลับมา คืนดีกันว่างั้นนะคะ ในบางคู่นะ และบางคู่ก็มีโอกาสที่จะมีน้องได้นะคะ ไพ่นี้ขึ้นมาเนาะ Page of Cups The Empress ขึ้นมา แล้วก็ Ace of Pentacles ขึ้นมานะคะ อาจจะเป็นอารมณ์ต่อเนื่องของลัคนาราศีกุมก็ได้นะ เพราะว่า ชาวกุมเขาก็มีแนวนี้เหมือนกัน และชาวมีนก็ขึ้นมา อ่ะ The Sun ก็ขึ้นมาเนี่ย ที่ครูบอกว่าอาจจะมีน้องนะคะ เออ ซึ่งมีน้องกัน มีน้องขึ้นมานี่ก็เป็นอะไรที่แบบ เป็นอะไรที่ลงตัว เหมือนเป็นบทสรุป เออ มาสยบในสถานการณ์ที่แบบ ไม่โอเคในตรงนี้ให้แบบมีโซ่ทองคล้องใจขึ้นมา หรือบางคนก็มีความรู้สึกว่า เฮ้ย มีลูกขึ้นมาแล้วจะแบบ จะ จะดูแลอะไรกันยังไง ก็ยังรู้สึกว่า เอ่อ ยังมีภาระอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ย อืม แต่คุณพวกคุณ มี มีได้ก็เลี้ยงได้นะคะ อืม เนี่ย สำหรับบางคู่ก็อาจจะมีโอกาสมีน้องได้นะ ในบางคู่นะคะ และ ก็อาจจะเป็นการเริ่มต้นสำหรับบางคู่ที่เนี่ย เหมือนที่ครูบอกว่าอาจจะมีการติดต่อ พูดคุยกันในบางคู่ที่เลิกลาจากกันไปแล้วนะคะ อาจจะได้มีการเริ่มต้นพูดคุยกัน อาจจะไม่ถึงกับว่าเฮ้ยตกลงกันที่จะมาคืนดี ยังอยู่ในช่วงที่พูดคุยกันเฉยๆนะคะ ก็จะมีเนี่ย ต่างฝ่ายต่างก็ยังอยากที่จะมอบความรักให้กันและกันอยู่ ช่วงเวลานี้ของชาวมีนก็เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่แบบ เหมือน เอ่อ อยู่ในช่วง ช่วงที่เรียกได้ว่าอยากจะแบบ มอบสิ่งดีๆให้กับคนรักนั่นแหละ เออ อยู่ในช่วงของ การเขาเรียกว่าไงอะ ศึกษาที่เข้าอกเข้าใจกัน และในบางคู่ที่ยังมีประเด็นกันอยู่ โดยที่แบบว่าถือว่าสนิทกันแล้วก็ใช้คำพูดคำจาที่แบบ เหมือนกับแบบว่า ก็เพราะว่าสนิทกันไงถึงใช้คำพูดที่แบบอยากจะพูดอะไรก็พูดออกมาอะไรเช่นเนี้ย แต่ทางด้านฝ่ายคนรักของชาวมีนนะคะ เขาก็ไม่ถือสาอะไร เขาก็ยังรักอยู่นะคะ เขาก็ยังรักชาวมีนอยู่ เขาก็ยังอยากที่จะมอบความรักให้กับชาวมีนอยู่นะคะ อืม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ระมัดระวังไว้ให้ดีนะชาวมีน อันนี้ก็เป็นไพ่ในเรื่องของการพูดการจาการติดต่อสื่อสารอยู่บางทีมันเกิดเกิดจากการ ผิดพลาดในการ ใช้ประโยคใช้คำอ่ะ ใช้คำไม่ถูกต้องผิดเพี้ยนไปนิดนึงนี่ความเข้าใจเพี้ยนไปเลยนะ จะเกิดความผิดพลาดในความเข้าใจกันได้ ก็ต้องระมัดระวังไว้ให้ดีไม่งั้น ไม่งั้นชาวมีนจะมีอารมณ์แบบโกรธหรือแบบอย่างนี้เหรอ ดื้อเอาแต่ใจตัวเองอะไรเงี้ย อืม นะคะ ซึ่งนั่นแหละชาวมีนก็เป็นคนที่ตั้งเงื่อนไขหรือคนรักของชาวมีนเป็นคนที่ตั้งเงื่อนไขเองขึ้นมานะคะ และต้องบอกได้เลยว่าถ้าเกิดปัญหาขึ้นมา เอ่อ คนรักของชาวมีนเขาก็พร้อมที่จะแบบ เขาเรียกว่าไงเดี๋ยว อืม คือพยายามพยายามที่จะยืดหยุ่น แล้วก็พยายามที่จะแบบเดินเคียงข้างไปด้วยกันน่ะ เพื่อให้ถึงเป้าหมายไปด้วยกันในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เนี่ย เพราะเขาต้องการความมั่นคงในความสัมพันธ์นี้ ยังอยากแต่งงานกับคุณอยู่ ยังอยากกับคุณเป็นอยู่เป็นครอบครัวเดียวกันอยู่นะคะ อืม คือเขามองดูว่าแบบ เนี่ย มีโอกาสแล้วที่แบบวาสนาที่ทำให้คุณกับเขาได้มาพบกันน่ะ เนี่ยเป็นไพ่เวรกรรมมันก็ขึ้นมาด้วยเนี่ย เนี่ยเป็นความผูกพันกันมาตั้งแต่อดีตชาติแล้วเงี้ย ซึ่งเขารู้สึกได้ เขาก็ยังแบบว่า เฮ้ย ยังอยากที่ไปถึงฝั่งฝันนะ อยากแต่งงาน ยังอยากใช้ชีวิตร่วมกันกับคุณอยู่นะ อย่างเงี้ย ไปถึงตรงนี้ เนี่ยเขายังอยากได้ชัยชนะ อยากไปถึงที่เขามุ่งมา่ปรารถนาอยู่ ให้สมหวังในความรักว่างั้นเถอะนะคะ และเนี่ย ก็เหมือนการลงทุนของเนี่ย King of Pentacles เนี่ย เขาลงทุนอะไรไป เขาก็อยากได้สิ่งนั้นกลับคืนมานะคะ อืม นะ มาดูไพ่สรุปกันดีกว่านะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ของชาวลัคนาราศีมีนนะคะ อืม นี่เห็นไหม Nine of Wands ก็บอกแล้วว่า ความรักที่มันรู้สึกว่ามันมีช่องว่างอยู่ มันถูกเติมไม่เต็มนะคะ มันอาจจะทำให้รู้สึกว่าเบื่ออะไรได้ หรือรู้สึกว่า คือยังอยากที่จะไปต่อกับความรักครั้งนี้ แต่มันก็ยังเติมไม่เต็มนะคะ ก็ ก็ดูแลกันดีๆ และการใส่ใจกันดีๆ ด้วยกันว่า คือถามลองถามดูว่าต้องการอะไร อะไรแบบไหนยังไง คือเราเรียนรู้ไปด้วยกันเนาะชาวมีนว่า สุดท้ายแล้วคือ มันต้องพูดคุยกันแบบเปิดอก แต่ไม่ใช่เปิดประเด็นที่จะเอามาทะเลาะกันอะไรเช่นนี้นะ อืม และพอเปิดประเด็นเป็นในเรื่องของการทะเลาะกันก็ต้องมาแบบเฮ้ยไม่น่าพูดไปเลย มาเสียใจทีหลังไม่น่าเลย อะไรอย่างเงี้ย เห็นปะ อืม บางคนก็อยู่ในช่วงที่แบบเหมือนจิตตก วิตกกังวลนะคะ นอนไม่หลับ อืม เครียดคิดมาก ไมเกรนขึ้นนะคะ และบางคนก็อยู่ในช่วงอารมณ์ที่แบบน้ำขึ้นน้ำลงอ่ะ อืม นะ บางคนก็เหมือนเซนส์แรง มีความรู้สึกแบบ สื่อกับคนรักของคุณได้นะคะ แต่สื่ออะไรกันยังไงไม่รู้ล่ะที่ เอ๊ะ คือแบบ มันเหมือนกับว่า คุณสื่อกับจิตภายในของคุณ จนเขาเรียกว่ายังไงดีอ่ะ อืม คุณ สัมผัสได้ถึงความต้องการของคนรักของคุณที่แท้จริง แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นคุณรู้อ่ะ คุณรู้อยู่แล้วว่าคนรักของคุณต้องการอะไรยังไง เพียงแต่ว่าคุณ คุณ เลือกตัวคุณเองมาก่อนอ่ะ เนี่ย คุณรู้ คุณสัมผัสได้ว่าคนรักคุณต้องการอะไร แต่คุณก็เลือกตัวเองมาก่อน นั่นหมายถึงว่าคุณเอาแต่ใจตัวเองเนาะ ให้ความสุขกับตัวคุณเองก่อนอะไรเช่นนี้นะคะ อืม แล้วก็ระมัดระวังอารมณ์ของคุณได้ คือเครียดมาก คิดมากก็อาจจะเป็นในเรื่องของว่า เนี่ย คือ อารมณ์อะ อารมณ์ของคุณอะ อืม มันเป็นตัวนำเลยว่า เอ่อ ถ้าคุณเครียด สภาวะในสถานการณ์ของคุณก็จะตึงเครียดไปด้วย ก็ต้องเปลี่ยนความคิด เปลี่ยนความคิดความรู้สึกก็เปลี่ยนเนาะ อืม นะ อ่ะ มาดูแนวทางการแก้ไขปัญหาในความรักของชาวลัคนาราศีมีนบ้างนะคะ ว่าจะเป็นเช่นไรนะคะ อ่า นี่ เห็นไหม การหลงตัวเองนะคะ การยึดติดอยู่กับความรู้สึกของตัวเองเป็นใหญ่ เอาตัวเองเป็นศูนย์กลางของจักรวาลว่าอย่างนั้นนะคะ อืม เนี่ย เหมือนไพ่ Nine of Cups นี่แหละค่ะ อืม ซึ่งครู คือยังไงดีอะ ครูก็สนับสนุนให้ทุกคนรักตัวเองนะ เออ ก็คือ เมื่อตัวเองมีความรู้สึกว่าตัวเองสวย ตัวเองหล่อ ตัวเองมีคุณค่าน่ะ มันจะนำผลให้คนอื่นมารักนะ ก็ใช่นะ เพียงแต่ว่าถ้าคุณรักตัวเองมากเกินไปโดยที่ลืม ไม่เห็นคนรักของคุณ มันก็จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้ อืม การแก้ไขปัญหาคือการหันหน้ามาพูดคุยกันนะคะ ไม่ใช่หันหลังคุยกันเดินจากไปนะ ในความสัมพันธ์นี้นะคะ อืม เพราะว่าเนี่ยบางคนเครียดคิดมากวิตกกังวลก็อยากเดินออกไปแต่ว่า ในสถานการณ์ถ้ามันปลดปล่อยไปได้นะในบางคู่เนี่ย มันก็จะขาดจากกันไปเลยนะคะ อืม นะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น The Lover มันอยู่ตรงนี้อ่ะ มันอยู่ข้างบนของ Judgment ครูก็เลยบอกว่ามันยังตัดกันไม่ขาด ถึงคุณจะทะเลาะกันไป หันหลังหันให้กันยังไงคุณก็ตัดกันไม่ขาดหรอก บางทีไพ่ใบนี้ก็ยังบอกว่าคุณยังหลง หลงในรูปลักษณ์ของกันและกันอยู่อะค่ะ ความสวยความงามความดีอะไรก็ตามแต่ อืม ต้องเป็นคนนี้เท่านั้นนะ คนอื่นก็ไม่โอเคอะไรเงี้ย และในบางคู่ก็ต้องบอกว่า เอ่อ คุณจะเล่นตลกกับความรู้สึกของคนอื่นไม่ได้ หมุนเวียนสลับปรับเปลี่ยน มีช้อยเข้ามา คือไพ่ใบนี้มันหมายถึง การสลับรางอะ <laughs> ของคนเจ้าชู้อะไรอย่างเงี้ย หรือคนที่แบบเหมือนอะ ล้อเล่นกับอารมณ์ของคนอื่นนะคะ อืม นะ ไม่ได้นะคะ คุณจะแบบ จะมาล้อเล่นกับอารมณ์ของคนอื่น หรือความรู้สึกของคนอื่นไม่ได้นะคะ ต้องเห็นเป็นเรื่องที่สำคัญจริงๆนะคะ เออ ถ้าให้ดีที่สุดก็คือแบบ มันเหมือนกับว่า คุณแบบ ต้อง ต้องมองเข้าไปในลึกสัมผัสลึกข้างในจริงๆเนี่ย เหมือน The High Priestess เนี่ย สัมผัสกันด้วยจิตจริงๆอะค่ะ ใช้สัญชาตญาณของคุณน่ะ เออ นะ เนี่ย ไพ่ขึ้นมาบอกว่าล้อเล่นไม่ได้นะ เออ คือถ้าคุณรู้ลึกๆข้างในว่าคู่ของคุณน่ะ ต้องการอะไรอะ เพียงแค่คุณยืดหยุ่นให้กับเขาอะนะคะ คุณรู้อยู่แล้วว่า เนี่ย ตรงนี้เนี่ย คุณรัก คุณหวง อืม คุณยังหึง คุณยังต้องการมีความรักครั้งนี้ไว้อยู่นะคะ เนี่ย ก็ต้องบอกว่า ถ้าคุณเข้าใจมันตรงนี้ คุณก็จะไปเจอเดอะซัน อืม นะ คือความรักของคุณก็จะมีความสว่างไสวมองเห็นทางออกนะคะ ในการแก้ไขปัญหาต่างๆในความสัมพันธ์นะ ค่ะ มาดูกันถึง ถึงความรักของชาวลัคนาราศีมีนให้กับชาวสองดีกว่านะคะ ว่าไพ่จะบอกอะไรให้กับชาวสองบ้างนะคะ ในสถานการณ์ความรักของชาวลัคนาราศีมีนในช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบห้าตุลาคมนี้นะคะ คอครูเริ่มแห้งแล้วเนี่ย เอ่อ อุ๊ย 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 อ่ะ มาดูกันดีกว่านะคะ ว่าชาวสองต้องรู้อะไรบ้างในความสัมพันธ์นี้นะคะ ชาวสองต้องรู้อะไรบ้าง อืม นั่นไง ครูว่าแล้วเชียว มันมีสถานการณ์ third party อยู่อะ รักสามเศร้าเราสามคนยังมีอยู่อะ ที่รักของครูนะ ในช่วงเวลานี้นะ อืม หรือการเลี้ยงเฉลิมฉลองอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่ว่าครูว่า ถ้าบางคนนะที่เฝ้ารอคอยในเรื่องของข่าวดีในเรื่องของเรื่องลูกอะไรอย่างเงี้ย ก็เนี่ยอาจจะมีโอกาสเนี่ย ไพ่นี้หมายถึงการมีบุตรได้นะ อืม ครูขอกินน้ำอึกนึงนะ คอแห้ง โอเค อ่า มาต่อกันดีกว่า ขอให้เป็นข่าวดีนะ ชาวมีนนะคะ ชาวมีน อืม อ่า แล้วชาวสองคนต้องรู้อะไรบ้างนะคะ ควรต้องรู้อะไรบ้างในความสัมพันธ์นี้ของความรักของชาวลัคนาราศีมีนตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบห้าตุลาคมนี้ ไพ่อยากบอกอะไรชาวสองคะ บอกเลย บอกหน่อยนะ อ่ะ The Fool The Fool ขึ้นมานะคะ ก็ต้องบอกเลยว่า The Fool เอ่อ ต้องการเป็นอิสระจากความรักนี้ อ่า เนี่ย บางคนอยู่ในช่วงที่แบบว่าที่ครูบอกว่ามัน มัน มันติดตัดสินใจไม่ได้ บางคนที่แบบว่าเหมือนเลิกกันไปแล้ว แต่ยังตัดใจไม่ลงอ่ะ แต่เขาต้องการไปแล้วอ่ะ เขาไม่อยากอยู่ในสถานการณ์ที่แบบทรมานอ่ะ คิดถึงก็คิดถึง อยากกลับไปก็อยากกลับไป แต่ว่ามันกลับไปไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย ปลดปล่อยผมทีเถอะ ปลด ปลดปล่อยหนูทีเถอะ หนูอยากจะไปแล้วข้างหน้าแล้วนะ แต่หนูทรมานเหลือเกิน อะไรเงี้ย หลายคนก็มาปรึกษาครูนะ ครูคะทำยังไงดี อะไรอย่างเงี้ย จากสถานการณ์นี้ ครูก็ได้แต่บอกว่า คือปล่อยให้มันเป็นไปอ่ะ เป็นไปตามธรรมชาติ คือเอา เอาเราตัวเราเองเป็นที่ตั้งอะค่ะ รักตัวเองมากๆ ให้ความสุขกับตัวเองมากๆ เขาก็ถามรักตัวเองรักยังไง เอ้า เออ นะ รักตัวเองไม่ได้หมายถึงเห็นแก่ตัว รักตัวเองต้องเข้าใจว่าถ้าความรักมันอยู่ในสถานการณ์บางคนบางคู่ อยู่ในสถานการณ์รักสามเศร้าเราสามคน รักตัวเองก็ต้องดึงตัวเองออกมาจากสถานการณ์นั้นใช่ไหม เออ จะอยู่ทำไมในสถานการณ์รักสามเศร้าอ่ะ ใช่ปะ ต้องดึงตัวเองออกมา ต้องอย่าเสียดาย เพราะความสัมพันธ์ที่มันเป็นลักษณะแบบนี้ คุณก็รู้อยู่ว่ามันเป็นยังไง มันทุกข์ มันทรมาน มันจะเกิดสภาวะอารมณ์เช่นไรกับตัวคุณ จากที่ไม่เคยอิจฉาก็จะอิจฉา ใช่ปะ จากไม่เคยระแวงก็ต้องมานั่งระแวงอ่ะ จากไม่มีความรู้สึกว่าตัวเองแบบมีคุณค่าหรือไม่มีคุณค่าใดๆ มันก็จะรู้สึกขึ้นมาว่า เฮ้ย เขารักเรามากกว่าคนอื่นนั้นไหม หรือว่าคนนั้นคือเอาใจเขามากกว่าเรา อะไรอย่างเงี้ย นึกภาพออกปะ คือเขาจะระแวงว่า เนี่ย เขาจะรักคนนั้นมากกว่าเราไหม เขาจะรักเรามากกว่าคนนั้นไหม ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ย ที่ครูบอกว่าต้อง ต้องรู้ว่าควรที่ต้องทำยังไงอ่ะ ต้องติดกระดุมให้ถูกอะตั้งแต่เม็ดแรกนะคะ อืม เนี่ย อยากปลดปล่อยตัวเองจากสถานการณ์ความรักครั้งนี้แล้วอ่ะ อืม หรือแบบบางคนก็แบบว่า อยากแบบมีช่องไฟกับความรักครั้งนี้ เอ่อ คือในความสัมพันธ์นี้ เออ อยากพากันไปออกไปเที่ยวหรือไปเที่ยวคนเดียว แบบ เขาเรียกว่ายังไงดีอ่ะ <laughs> ปลดปล่อยตัวเองออกจากไปความวุ่นวายในความรักนี้นะคะ อืม เอ่อ แล้วชาวมีนต้องทำยังไง อ่ะ ต้องทำยังไงกับความรักครั้งนี้ ชาวมีนต้องทำยังไงอะคะ บอกกับชาวสองหน่อยค่ะ ชาวมีนต้องทำยังไง ไพ่ออกหน่อยนะคะ ไพ่ออกหน่อย ชาวมีนต้องทำยังไง ชาวมีน ไพ่ออกยากนิดนึงนะ ช่วยบอกหน่อยนะคะว่าชาวมีนต้องทำยังไง อืม ไพ่บอกว่าไม่ต้องทำยังอะไรใดๆทั้งสิ้น สุดท้ายแล้วมันจะจบด้วยตัวของมันเองเนี่ย The World ขึ้นมานะคะ เนี่ย มันจะ complete ของมันเอง นะ Wheel of Fortune มาบอกว่าคุณไม่ต้องทำอะไร ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะวนเวียนเป็นวัฏจักรของมันอยู่แล้ว คุณปล่อยมันไป ปล่อยไปตามธรรมชาติ ถ้าคุณอยากไปไปเลย คุณอยากปลดปล่อยตัวเองเป็นอิสระก็ต้องแบบแยกตัวออกมา ต้องหลุดจากความทุกข์นั้นแล้ว ต้องไม่กังวลว่า เอ้ย แบบ คล้ายๆกับว่าการตัดสินใจครั้งนี้จะทำยังไง อะไรยังไง ตัดสินใจลงไปเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวอะไร เดี๋ยวฟูเขากลัวอะไรล่ะ เขาไม่กลัวอะไร อะไรจะเกิดก็ปล่อยมันเกิด แล้ว Wheel of Fortune ก็มาสนับสนุนว่า ใช่แล้ว ถูกต้องแล้วที่คุณคิดแบบนั้น ต้องปลดปล่อยตัวเองออกไปได้แล้ว คุณจะตื่นน่ะ คุณจะตื่นรู้จาก จากข้างเบื้องบนเขาบอกมานะ อืม มันถึงเวลาแล้ววงจรเนี้ยค่ะ อะไรจะเกิดก็ปล่อยให้มันเกิดไป แล้วตัวคุณเองนั่นแหละ ที่ต้องตัดสินชัดเจนแล้วนะคะ อืม นะ อืม แล้ว แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น เออ ในอนาคตอันใกล้เนี้ย จะเกิดอะไรขึ้นกับชาวมีน จะเกิดอะไรขึ้นกับชาวมีน อืม เฮ้ย หวนไปคิดถึงเรื่องเก่าเรื่องเดิมแน่เลยอะ หรือเรื่องราวที่เป็นความสับสนหรือ เอ่อ บทจะพารานอยขึ้นมา คิดถึงคนรักขึ้นมา อะไรเช่นนี้นะคะ หรือภาพเก่าๆมันย้อนขึ้นมาทำให้เจ็บ หรือสิ่งต่างๆที่ได้ผิดพลาดกันมา มันย้อนกลับมาคิดขึ้นมาแล้วทำให้เครียดซีเรียสกันไปนะคะ อืม นะ อืม มาถามในเรื่องของ เอ่อ สำหรับคนที่ จบกันไปแล้ว เดินจากกันไปแล้วนะคะ อืม ชาวมีนจะมีโอกาสได้เจอรักใหม่บ้างไหม ใครจะเข้ามาใหม่บ้างไหมคะ เนี่ยเป็นเดอะฟูลอยู่เนี่ย พเนจรไปแล้วจะไปเจอรักใหม่บ้างไหม จะมีใครมาหยิบยื่นรักใหม่อะไรให้ จะมีโอกาสได้เจอรักใหม่บ้างไหม ว้าว ก็มีโอกาสนะ เพราะครูเห็นไพ่ Eight of เอ่อ Pentacle ขึ้นมาอย่างเงี้ย มันก็เป็นเรื่องการเริ่มต้นใหม่อะไรดีๆเข้ามานะคะ แล้วก็ The Star เข้ามาบอกว่า ความหวังของคุณ คุณต้องสร้างความหวังให้กับตัวคุณเองก่อน เออ คุณต้องปลดปล่อยตัวคุณเองก่อน เมื่อคุณมีความหวังนั่นแหละการเริ่มต้นใหม่ก็จะเกิดขึ้น อืม ก็จะมีคนดีๆเข้ามาหาคุณนะคะ พร้อมๆกัน เออ คุณต้องแบบ เนี่ย เมื่อคุณปรับอารมณ์ของคุณอ่ะ ครูมองดูไพ่นี่นะ ถ้าคุณอยู่ในโหมดพลังบวกอ่ะ คนพลังบวกก็จะมาเข้ามาหาคุณ จะเป็นคู่ขนาน ได้มาเจอกัน ได้มาบรรจบเจอกัน คุณต้อง balance อารมณ์ ถ้าคุณอยู่ในช่วงเวลาเศร้าๆ นั่นหมายถึงว่าจิตคุณปิด เมื่อจิตคุณปิดใจคุณปิด แล้วมันจะเจอคนใหม่ได้ยังไงใช่ปะ เออ คุณต้องสร้างความหวังสร้างพลังใจขึ้นมา ก็มีโอกาสได้เจอคนใหม่ได้อะไรเช่นนี้นะ อืม อืม แล้วคนที่อยู่ในสถานการณ์รักสามเศร้าเราสามคนมันจะจบลงด้วยดีไหมคะ มันจะจบได้ไหมในช่วงเวลาเนี้ย ช่วงเวลาเนี้ย มันจะจบลงได้ไหม หนึ่งถึงสิบห้า ตุลาคมในช่วงรักสามเศร้าเราสามคนเนี่ย นะคะ มันจะจบลงได้ดีไหม อืม นั่นแหละ มันก็คงยังไม่จบนะคะ ถ้าตราบใดที่ยังมีความรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่แบบ เออ มีเสน่ห์ว่างั้น เออ ยังมีความมั่นอกมั่นใจว่าเลือกได้อะ เลือกได้อะนะคะ อืม สถานการณ์ความรักครั้งนี้นะคะ แต่ก็อย่างว่าสุดท้ายแล้วมันก็ต้องจบอยู่ดีอะ รักสามเศร้ารามสามคม มัน มันก็คงแบบ มันไม่ไปได้ตลอดปะ เออ มันสุดท้ายมันก็ต้องมี มีเรื่องราว มีเวลาของระยะเวลาของมันที่จะจบนะคะ ขอไพ่สรุปในความรักของชาวลัคนาราศีมีนด้วยค่ะ ให้กับชาวสองด้วยนะคะ ขอไพ่สรุปให้กับชาวสองรู้ด้วยค่ะ สรุปให้กับชาวสองด้วยว่าความรักของชาวมีนเป็นเช่นไร นั่นไง เออ ก็สรุปได้ว่านะคะนะจะมีการเริ่มต้นใหม่ อะไรใหม่ๆ เออ การแบบ คือเริ่มต้นใหม่บางทีก็เริ่มต้นกับความคนรักเก่าของคุณก็ได้นะคะ สำหรับใครที่ยังโกรธยังงอนอะไรกัน ก็อาจจะมีการปรับความเข้าใจกัน หรือมีการเริ่มสิ่งดีๆให้กันและกันในคนรักของคุณนะ แล้วก็บางคู่บางคนก็อย่างที่ครูบอกนะคะ ว่าอาจจะมีโอกาสในเรื่องของการมีน้อง เออ นะคะ มีโอกาสจริงๆ ไพ่ถ้วยขึ้นมาอย่างนี้ค่ะ Ace of Pentacles ขึ้นมา The Empress ขึ้นมานะคะ The Sun ขึ้นมาด้วย อ่ะ The Sun ขึ้นมา นี่ The World ขึ้นมานะคะ มันจะจบกันแบบ complete อะนะ นะคะ ก็มีการเริ่มต้นใหม่ๆ ที่ดีต่อกัน อาจจะเป็นไม่เชิงว่าอย่างที่ครูบอกว่าจะได้กลับมาคืนดีกันสำหรับใครบางคน อาจแต่อาจจะเป็นการเริ่มต้นที่ได้พูดคุยกัน พูดคุยกันดีๆ ส่งความรู้สึกดีๆให้กันและกันนะคะ อืม นะคะ นั่นแหละเป็นนิมิตหมายที่ดีแล้วแหละที่รักของครูนะคะ อ่ะ ขอขอบคุณชาวลัคนาราศีมีนทุกท่านที่ติดตามคลิปครูดาวมาโดยตลอดนะคะ กับช่อง Horoplus by ครูดาวนี้นะคะ และใครที่เข้ามาใหม่ กด Subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งเผื่อมีอะไรอัปเดตใหม่ๆนะคะ ของครูก็จะได้ตามกันทันนะคะ แล้วก็ใครที่สนใจติดต่อดูดวงกับครูดาวก็ดูในข้างล่างนี้นะคะ ข้างใต้คลิปนี้ก็จะมีรายละเอียดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ แอด ไอ ดี ไลน์ เอ่อ inbox ไปที่เพจ Horoplus ของครูดาว ติดต่อนัดคิวดูดวงกับครูดาวได้นะคะ ค่ะ ขอให้ทุกท่าน มีสติ มีสติ มีสติอยู่กับปัจจุบันขณะ มีสติก็ก่อให้เกิดเป็นปัญญา แก้ไขปัญหาในความรักของพวกคุณนะคะ ขอให้สุขสมหวังในความรัก ขอให้โชคดีค่ะ บ๊ายบาย